กินแล้วทั้งนั่นเด็กกินแล้วบอยังให้เห็นแต่ลังคา

ช um ื่อหกแปดขอชื่อสองกแปดมันออกหกเก้าคิปเป็นสว่ในเซตมาบอกเลยคิปเป็นหลานเลยส่งให้เหรอมาทีคิปเป็นบ่อยงก็เจ้าันทึกคลิปเจ้าันทึ่คิปเป็นตกําลังอยู่ บรเทัไซเป็นแดดไดอากาศาแก้วทางบริเทั้ไสเป็นแดดไดอากาศฝนตกยินขาวยาเจกินน้ำมาเด้ออนอายาจ้กินข้าวนะยเปิ้องยัน สซยิทยันยันบอกแก้วได้กินขขาวนะมันจะปิดกล้องนะน่ะมากินขขาวกันคุณคนบาก,บกแก้วมาแท้ว,ว่าบุญสวงเฮือน,น่ะก็อุบัติเหตมือถือย้อนแสงย้อนแสงจะไม่เท่าจะใส่ไม่เท่าไม่เท่าแล้วจะกินขขาวน้ำนนนน้ายิทหน่อยนะอันนี้พอเท่าว่าสิข้ออะไรเนี่ยว่าสิไป่ข้ออะไรเนี่ย พ่อ,อ่คนพ่อคคนสวีค่พ่อคนสวัครท้างไส่ขี่ตัวบ,บไสดรพอยู่ป้าคนปกักปากยังเกาะเนบ้านะไันั้นปนะากทอ่อปกทอ่กทอซื้ <laughs> อคนบ้านท่อตัวเองสงสัยเราขี่ตัวบบแกเลยฮนะ,ะมึงสองคนมึงสองคน เข้มข้งในี่ยไซเข้มข้นสับวปักทอบ้านปักทอเข้มข้นบ่บ้านปักทอเข้มข้นบอนี่ปักองตีไม่มมบ้านพ่อไบ้านดวเราบนเนี่ยใจเราไปทามแหม่เราก็ บั่อไรี่ะนักบรีบ่เมยเมลไปมุกี้ไปหาตามหาตามหาน้องสาวล้วครับอ่าเขาเพ็นกระโดนอยูมิกาเด็กอยูมิกามันมันใกล้ใกล้สะพานใกล้สทยลา่ม่นม่่นหมึน่อนนี่เออนเบาแก่มัวแล้วเจ้านีูมิกามันอยู่ใกล้กระตแข้งสวรรค์โ Bueno. เอาก็พอดีแหละจะมาบุญส่งเฮือ่บวแก้ว้น่มกา้นยุงมีการนน้อยพนให้ตามหาพี <im <im ่น้องปัสวรรค์ัทหอยเอาปัอยู่มกากระซำชิดใส่เงินเมืองน่องขักแลลวเนาะางอาอาจะไบุญส่งถามคน ลมเป็นลมลมเป็นหคื่งใจเป็กไปขอดอ้ย <laughs> ออลมลมมลมโอเป็นอะรอลกแค่ได้ทุกเปคยยี่สิกว่าปีเลยังไม่ได้มีเคยจคนเลยโอ้โหมันวิถาธรรมชาตรทครับเนาะวิทว์สุนท ทหารเรียบทหารเกณฑ์เนาะทหารนาซีบด้วยลูกเป็นสาวปีเลยแต่ทหารนาซีบบอกบาแก้วอยู่้าวปีบวะอยู่เมืองชายผู้ทอง โลบบมักบักามาล่นลูกตามื่นามเพลยเป็นยังดอกมทะเล้บมักสีไปได้เนาะโอ้ยอยันลมลมเบาเบาบริขำใจเด้ได้ข่าวว่น ผู้ได้เป็นได้เป็นทหารแหละลายใจแม่บ่เบาแก้วเป็นบางคนเป็นบางคนบอแม่เจ้าน้ำตีทหารเลยเลือกใ้ลาใจแน่และเนาะเป็นบางคนเป็นบางคนเนาะแปก็คยูทหแล้นเป็นน้อัเป็นำใจคนเนาะบอแม่เป็นน้ำทหารเนาะใจคน เอนาเป็นผู้ชเรางเงี้ยได้อนาะแก้วนี่เลี้ยงกุ้งกุ้งพอเนาะเป็นอย่างเี้เลี้ยงกุ้กุ้งพอเป็นพอแล้วพอเนาะแ่เนาะบ้าสองสองเมียเขาเดียวเลี้ยงกุ้กุ้งพอเป็นพอเนาะอ้าเลยย ป้าเมียสองรลดข่อยข่อยคือเทนเพลงป๊าเมียสองเลยเปล่าแก้วเจ้าอยากได้เมียสองเลยกินเข่าแล้วบอทั้งนะ่ะแซวีกินเข่ากับยังสินหวยินว ปลาเราแก่ดิปลาให้ไปหมด่หมอกินปาอ่กินปลาอย พอห้างเลยตรงเลยพอห้างคนเลยเอาบ้านมาบ่อไงบ่อ้าวช่างกุ้งกุ้งเค่หนึ่งกิโฮะหอยหอยเห็ดปลาเรียกสิงแกงปลาเขาบ้านเขยบ้านใกล้กันับปนนาอใกล้

มีอย่ยินบ้เบาๆแกมีแต่เจ้าหะแล้วสามสิบกว่าปียังบ่ได้ลูกยังบ่ได้เมียเพื่อเพื่อได้ลูกเพื่อได้เมียกับเ่าแล้วแหมงใครเอาเมียให้หนึ่งแล้วเมียอยู่เบียงหมดแล้วเลยเมียก็เป็นครูสอนตะกินนะเมียกันได้เมียน้อยลรืเมียสเปซดิ้งได้เมียน้อยบอกแหมงไปหมดแล้วเมียให้เป็นครูสอนอยู่เบียงเมีย อยงก็มีพ้านะเงิน่ยงก็เหล่ามองใหญ่อยู่เบียงกันมาโอเจ้าบมากดีแม่บอกรเไปอดนเียงจันเืองลวเปมรพาะเอีไโยกงมั้เพแม่มาาลยนครับอนโอ้มักตะีแล้วหนูีน้องปลาครับก่อ นงหลงปลาะไม่ได้เอากินมันเอาไ,ได้มันเลิกบ่คาอ,องฮอตแนฮอเ็บ้านี่าคาได้ไปแพงนั้นแงคว่าเือไ่ยันบ่มี่ปลเอากับผองแหงดองโอเคอ่ะดองเคยนีคาองเคยนีฮอตแซนนะ จะดอง่อยบ่ฮอดเซน่อยบ่เอาเด้ต้องทางพ่อหลายสวัสดีต้องพ่อหลายได้คิดต่อสายต่อสายคเะเยเอาตื่นลมุกนจะไปต่อขามันก็บ่แม่นครอบัวแล้วเออนาะเป็นอนน้นรำมันนี่ ยหลไปเวียกเยู่ยลไปเวียกตอนนี้เราขับรถเด็จะแรงัรี้สดวิงามนะเทียงนานะครับเทียงหน้าสันบอกว่าเมนอยู่เพื่อนเราบอก เยงามเราไม่อย <Yeah> ู่รดบางแก้วไ่เคยจคนบ่มีเคยถามพ่อาได้ลูเคยจะคนบ่ช่บอมีเคยลูกชายกกาปียังบรมีมีอ่ะบรมีมี

บาแก่แล้วสิไปซื้อกินดองเฮ้ยซื้อมาใส่ดองแล้วเอาแคนเลยเนาะดาวด์ป้าดิว่าตัวไห่ป้านั่นบอัวหัว่าเทอกพันธเบอกว่เทอกพันเหบอ โดยเห็นยูทูีแล้วหาเองด้วยเห็น,เ,หนเป็นบ้านนา่นลูกนยูทูปไป้เนนยูทูปหลายเบยูมได้สบไปล้านบไปล้านสบายย่ายา่ยาน้ำมีผู้เหดิย่าน้ามีผู้แหมห่หา kín kín khẩu kín khẩu là kín da nè kín không hôm mình nhảy nè kín da là non vô cái khẩu à sao nhưng mà sao lại hồi bỏ áo bảo kéo Vậy nhưng mà khả đoan thế Bảo, bảo kéo đoan tưng <laughs> ขาดองขาดองสาวสวรรค์แพงเลยเป่าแก้วป้าเป่าแก้วสดน้าย่างใหญ่เลยได้ยินว่าขาดองละอันาเส้นหนึ่งเนาะวัวเสื่อได้ไปกองบ้านเจ้ากับบ้านยังไงก็บุใหญ่เป็นไงรอยบุญลังคานี่แหละมีคนบ้านอำเภเต่าเนี่ยไปเอาวัวบ้านเจ้าซื้อสั่ง สื่อยังเกาะสื่อสัตนเมียเราสื่อหยังเมียหาสื่อสัตนไปเอาพัวอยู่บ้านจ้วสื่อสัตนเอาพัวอยู่บ้านจาเจ้าว่ามีเขามีอยู่ได้ทั้งทิศภาคหขวเท่าเอยียงว่าเท่าโคน่นเท่าผ่านเอยียงเนี่ย ดิ้งด MM ็กหน่อยเขาหากันใหญ่ดิ้งดิ้ยิ่มาเขาเอาเมียทั้งนั้นอยู่ได้อาจจะสื่อยังแล้วเมียรม้วนมือนี่คงขาเบาแก้วมาเรียงซอยอยู่ช่วงสิกินแหว่ะลาเนาะ แม่เจ้าจักโตแม่เอ็ัแม่เจ้าจโตน้ำเวยนอนแล้วก็ชวดล่ชดัวบนเป็นโตน่งสเยังแบนไปส่วนรสบายจะไป่วะลูกคนใหญ่บอกเป็นไงให้กินยาเลยกันอน าไปหาหมอแล้วก็มาแล้วก็กินยาแล้วก็นอนมซองเฮาฮักกันแต่มีไอ้นั้นปีดกันเฮาซองบ่าวแก้วห้องเห็นมันชุกห้องใส่บ่าวแก้วเนี่ยนะผูดเราอยากได้เมีซองเนี่ย มีความสามารถแต่ได้มีความสามารถแต่งได้นะขี่มยแล่เบาแก้วอกาจริงเลอาอ้องกนักแข่งเราอันนั้นกาําลังเบาแก้วกําลังต่อลองขาดองอย่างนี้ขาดองเ้นหนึ่งในเบาแก้วสูไว้ทีนี่วัวงมหัวเปียนตายาน <c oughs> กําลังขิดหนัก ต้องแพงคนไหนจีฮะว่าข่อยอยากได้แพงน้ำเจ้าออคําค่างเลยคําค้างเลยเลียวหึงเนี่ยซาวิทเบาแก้วคําค้างเลยโอ้ยยาไอรกอยู่หลายหลายเสืท้อไปคิดตเืองอ่อ โอ้สอยจุคับขนาดเนาะนี่จกมนี่คือ่เียน้อมาปืนอลืเม่ห้าอยู่ไหนไปนมมาบอกแก้วสิมาแท้บุญทรงเฮอสวรรค์ไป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 บอกไปบอกบอกไปไปนะ่งพันจ็ดรแอร์อไป ไปไปเลยเจ้ากับเจ้าอินมาหลัดกอยอยู่สวรรค์เนื่องหอยสีงหลอดชงเตียวไปฮอดฮอดมื่อใดจังนัดกันกอยสิไปหลดชงเซลตอนตอนเสาร์ค่ะเงี่ยมเลี้ยงกับกับเนาะเนอคนไงายคน้าเอาก็ก็ไปถ่ายคลิปเนาะ ก็คอยบได้ย่างได้ไปคือไปได้ขั้นโมมาเลยจะมาว่า,วาวก็เดินเบาแกวเด้อเจ้ากิบ,กบกตัวนะเดินไทยลิมไทยกิมอันนั้นประมาณสี่มุ้งแรกคอยกระกำเลยเอาอเจ้าโกบกำง่ายเจ้ากันหลอดลิ้นผวายกางขึ้นเขาเจ้ากับมีการผูกงานดี ขึ้นงคืนพระเจ้าก็มีการผุ่งานไปต้นคนขึ้นเวียงเลยก็ลงมาพักวันสงมือก็ขึ้นเวียงนั่นขึ้นขึ้นเวียงสิไปหาเมียเหรอบ้านตอนนี้กำลังถ่ายคลิปวิดีโออยู่ได้กำลังถ่ายคลิปวิดีโอเบาเบาบริคัมไซมาตนตอลองขาดอง เสียงมันบูได้เสียงมันบม่ได้ยินเสียงสัดเกณฑเลยเสียงบูเวลาอัดคลิปลงมันเสียงบูมีแต่เสียงฟังนิดนึงสัดสัดเกณฑเลยของข่อยนะได้เสียงสวบได้งเสียงได้เสีงฝาบสัดเกณฑเลยอ่ยบได้เด้อาเบาแก้วแน่น้ำโตแน่เบาแก้วมาจากใสจิจบคลิปแล้ว มาแต่ปักสันหมอ่าโบผักซองรป่งเบอกแกักชัลยบกแกวปักสันบก้นยห้ดปังกอกาเย่างการเขาหูจากแต่สาวลาวเขาบบจากสาวมงคือเจ้าดอกคอยมีแต่เจ้าอะไห้องคอยสาวมงนะสาวลาวอ่ะแมน เขยกไปเขาโยกไปแต่ตอนเช้าเขาไปแต่ตอนเช้าไปสามีเขาลงสวดเกืตมึงวันศุกร์นเช้าหรือมาลงไปเสรอดเดช่องสื่อยังหนึ่งมื่อต้องอยฮะสารอีดมาลาเสาร์อิดมาลาสื่อภาษาไทยคือภาษาลาวภาษาไทย าษาไทยสาอินมาลาเดี๋ยวเดียวเสาละสี่อันเอาขึ้นอจอให้พี่น้องเนาะก็คือเมื่อน,นี้ก็ได้อัดขิบเบาเก้วมาต่อรองขาดองปุ้ยพี่น้องเอยผู้บาบลิคํมสันมาต่อรองขาดองอยากได้เมียสองพะนะพี่น้อง <c oughs> อยากได้เมียสองไปค่อยๆท้ามเนี่ยค่อยท<ม>้ามเนี่ยเบาเก้ว อยู่บ่อเลี้ยงข้ไสน่ะก็จะมีเมียจะคนจะยังอยากได้เมียสองขะสามแล้วเป็นเงินแท่งเป็นเงินแท่งฮะอ่ะผมมีเงินแท่งก็ได้ผู้เดียวมีเงินแท่งก็ได้สองได้สามป้าแบบแบบนี้เ่าไดก็ได้ขั้นขั้นเลี้ยงกุ้มวาซานมันขึ้นกับพยิงสองคนรวมกันเลยเรื่อกับพยิงสองคนรวมเบาป้าที่สัมโพเทพสวรรค์นี่ขั้นมี ค้างๆเบาแกวถ้าแถบสวรรค์นี่มีมีเมียสองหนึ่งพัวอยากตายแล้วเมียเมียเมียตีกันแล้วกฎหมายแกอยู่ในบริกรมใจเด้ออยู่สวรรค์เมียองมาได้เมียซองอากตายเลย